โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับการทดสอบเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากจะลองมากๆนะครับ วันนี้กับการเอาสเปคเขาเรียกว่าตกรุ่นประมาณปีเศษๆนะเป็น Intel Gen สิบสี่ มาทดสอบวันนี้กับเกมที่ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับผม ต้องบอกว่าคิดถึงเลยสำหรับน้องราร่าครอปนะครับ นะ เปิดใหม่เปิดใหม่ โอเคนะครับ Rise of the Tomb Raider นั่นเองครับผม ภาคล่าสุดก่อนที่มันจะเงียบหายไปพักหนึ่งนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับผม มาดูกัน นี่เขาให้ยืนยันเลยวะ โอเค เกมมันรุนแรงอะไรอย่างงี้นะครับ ข้าม skip ไปทำไมต้องยืนยันยืนยันอะไรมากมายนะครับ โอเค เล่น save เก่าก่อนเลยอย่างแรกนะครับ คือตรงไหนบ้างวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ เล่นไปนานมากแล้วนะครับผม ข้างบนนะครับสเปคตามนี้ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมีคนไม่เชื่อผมเปิดสดๆดีกว่า ที่ผมใช้ครับ Core ไอ ห้า สิบสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ นะครับ ตอนนี้มันเป็น Core Ultra แล้วเนาะปีเนี้ย มันประมาณตก gen ประมาณปีกว่าๆนะครับสำหรับ Gen สิบสี่ นะครับผมค่อนข้างร้อนแหละ Gen สิบสี่ หก core บวก แปด core ยี่สิบ thread นะครับ แล้วก็เป็นบอร์ด ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lightning ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม RAM ดี ดี อาร์ ห้า Patriot นะครับ Viper สามสิบสอง กิก บัต ห้าพันหกร้อย นะครับ การ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ วี RAM แปด กิก การ์ดสีขาว Rise of the Tomb Raider ครับ เปิดไปแล้วนะครับ ฉากนี้ดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ผมขอเปลี่ยนฉากดีกว่า ผมว่าฉากหิมะนี่ไม่น่า test เท่าไหร่ มันโหลดไงวะ ไปเมนูเหรอ ไปโหลดใหม่ ไปโหลดใหม่ ลองไปหาฉากที่มันเป็นป่าๆดีอะ ฉากหิมะมันดูเรียบเนียนไป เมื่อกี้เห็น frame rate นะครับ ค่อนข้างจะเยอะ อ่า อันนี้น่าจะได้ ผมจำฉากไม่ได้แล้วว่านานจัด ไม่รู้ว่า save อันไหนบ้างใน Steam ลืมไปหมดแล้วนะครับ โหลดมั่วไปหมด มาดูกันครับ เกมเก่าพอสมควรนะครับ เออ อย่างนี้โอเค มา โอ้โห เฟรมดีเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าสุดหรือเปล่า มาดูกัน หน้าจอครับ เอ โอ ซี Full เอช ดี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ Display ก่อนเลยครับผม DirectX สิบสอง เปิดครับโป๊ะโอ้ไม่ได้เปิดอย่างเนี้ยเต็มจอครับ Full เอช ดี ครับ มันมีอะไรอีก NVIDIA ดี แอล เอส เอส เปิดครับผม อ่าเป็น Quality เลยกันสูงสุดนะครับ สูงสุดคือ Quality นะครับ Resolution Modify ไม่ต้องยุ่งกับมันดีกว่า Refresh Rate ครับ ตามจอครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ อ่า VSync ผมขออนุญาตปิดแล้วกัน ให้ได้ frame rate เต็มที่แล้วกัน Apply หนึ่งที นะมามา เยียดไปตุบโอ้โหเฟรมมา สองร้อย นะครับ เจอ DirectX สิบสอง ไปนะครับผม นี่การ์ดจอชัดเจนนะครับ ไปในส่วนของ Advanced ต่อ ปุ๊บ มาครับ อ่ะ อ๋อ มันยังปรับไม่สุด เมื่อกี้ อ่ะ สูงสุดที่ very high ครับ ดึงไปแล้วปึ๊กปึ๊กปึ๊ก อ่ะ ปรับได้อีก ปรับอีกครับผม มันยังปรับแบบ manual มือได้อีกนะครับ ดึงเต็มนะครับ on on เส้นพงเส้นผม แสงเสริงนะครับ very high นะครับ มีอะไรบ้าง on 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 อ่ะ เต็มที่แล้วเพื่อนๆ จะเป็นอย่างไร Full เอช ดี ถ้าเฟรมมันดีผมจะปรับ สี่ เค แต่ถ้าเฟรม Full เอช ดี ไม่ดีผมจะไม่ปรับ สี่ เค นั่นเองนะครับผม เชิญ มา ตุ๊บ ตุ๊บ ไปครับ น้องลาร่าคอปเรา โอ้โห เฟรม สองร้อยเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ สเกลมันตรงป่ะ ภาพชัดไหม ทำไมภาพมันแปลกๆนะ สีมันแปลกๆ ไม่คุ้นตา สุดหรือยัง Lara Croft Display อ่ะ ตรงนี้มีปัญหาหรือเปล่า ไม่เกี่ยวใช่ไหม โอเค มันสุดแล้วปะ สุดแล้วนะครับ ก็คือปรับเต็มที่แล้วเนี่ย โอเค ผมต้องเช็คอีกทีนึงว่าเราสุดจริงหรือเปล่านะครับ กราฟิก สิบหก เอ็กซ์ นะครับ เปิดหมดเลยทุกอย่าง อ่ะ สุดแล้วนะครับ ถ้าสุดแล้วเฟรมขนาดนี้ต้องลอง สี่ เค นะครับผม มาลองดูครับ Rise of the Tomb Raider นะครับ แถวบ้านเขาเรียกว่านมระเบิดถ้ำ <laughs> นมระเบิดถ้ำ <laughs> โอ้โห frame rate ลงน้ำนะครับ ดีมาก แต่ผมจะลองไปวิ่งตรงที่มันแบบมี texture นะครับ ตรงนี้มันแบบฟ้าๆป่ะ สองร้อยกว่าเฟรมป่ะ โอ้โห ลงไปตายปะเนี่ย โอเคจ้อจ้อ สองร้อยห้าสิบเฟรมโคตรแรงนะครับ วีแรม แปด จิก เอา Rise of Tomb Raider อยู่ปรับสุดทุกฟังก์ชันนะครับ เป็นไงล่ะ อ๋อ ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยนะครับผม ลองครับ ลองเล่นเกมจริงนะครับ จ้อจ้อ สองร้อยเฟรมนะครับ โดยประมาณมีต่ำสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะครับ โดดครับ เฮ้ยย่อ นี่ย่อ เออ เดี๋ยวถ้าเกิดมีการทดสอบเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ลงไงวะ ลืม อ่ากด C เหรอ โอเค อาจจะได้วัดกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามีมาเดี๋ยวเจอกัน ผมก็จะมาทดสอบกับเกมที่ใช้ test นี่แหละ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เฮ้ย ไม่ต้องเข้าไปแล้ว ออกมา ถ้า test กันก็จะมา test เกมเดิมนะครับ จะได้มี มีความเปรียบเทียบได้ง่ายนะครับผม ผมจะเอาเกมที่ test มาทั้งหมดในชุดนี้เนี่ย แค่เปลี่ยนการ์ดเท่านั้นเอง ถ้าเกิดการ์ดมาเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับ ห้าศูนย์หกศูนย์ วี แรม แปด กิก นะครับผม มันกลับได้ป่าวะเนี่ย ผมไม่รู้มันกลับได้หรือเปล่านะครับเพื่อนนะ มันเปลี่ยนได้ปะเนี่ย เอาเปลี่ยนได้เหรอ นี่ได้ปะ ยังไง เอาแล้ว สุดหรือยังเนี่ย มาจากตรงนี้เหรอ อ่ะ ถ้ามันอย่างนี้มา สี่ เค เลยแล้วกัน มา สี่ เค เลย มาดูครับ ปึ๊บ แบบนี้ สี่ เค มีลุ้นว่าเล่นได้นะครับ ปึ๊บ อันละ สี่ เค ปุ๊บ yes เป็นไงได้ไหม มันจะตึงๆนิดนึงครับเวลา สี่ เค <laughs> yeah ไปครับ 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 ปุ๊บ ไปไง โอ้โห เล่นได้สบายเลยนะครับ Rise of the Tomb Raider Raider เล่นได้ปรับสุดและ สี่ เค frame rate ยังดีอยู่เลยนะครับ เอาอยู่ครับผมสำหรับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แรมแค่ แปด กิกนะครับ สามารถเล่นเกมนี้ได้ หกสิบ เฟรม โดยประมาณ โอ้โห เล่นได้ลื่นไหล เมื่อก่อนเนี่ยยากนะครับ เกมนี้ หกสิบ เฟรมนี่ยังยากเลยนะครับผม แหม่เจ๋งจริงๆ พุทโย เป็นไงครับ Rise of Tomb Raider นมระเบิดถ้ำ <laughs> เล่นได้สบายเลยนะ แม่ มี แปดสิบห้า เฟรมให้เห็นด้วยนะครับ เฟรมต่ำสุดผมเห็น หกสิบ นิดๆนะเมื่อกี้ ตามนั้นนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับคลิปนี้แล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรมากมายละ ถ้าเกิด ห้าศูนย์หกศูนย์ มาเจอกันกับเกมนี้เหมือนเดิม ดูเฟรมกันว่าจะได้เยอะกว่านี้ไหม สี่คง สี่ เค Full เอช ดี อะไรเงี้ย แล้วเจอกันครับผม สบายๆฮะ ได้ทั้งสอง resolution สี่ เค และ Full เอช ดี เฟรมเล่นเกมสบายมาก